สวัสดีครับ มาพบกับพี่จัมโบ้เอกันอีกครั้งนะครับ กับช่องทีเด็ดบอลเต็งพี่จัมโบ้เอในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งวันนี้เป็นวันหวยออกด้วยครับผม ทีนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องขอสรุป คู่เมื่อวานก่อน ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ตามพี่จัมโบ้เอในคู่ระหว่างบาเยิร์นนะครับ ซึ่งบาเยิร์นก็เสมอกันไป 3-3 ซึ่งพี่จัมโบ้ตื่นมาดูคู่นี้เนี่ยเอาง่ายๆตื่นมาดูครึ่งแรกบาเยิร์นโดนนำอยู่0-2 ครับ ซึ่งถ้าใครออกตัวก็ ดีใจด้วยนะครับว่าออกตัวทัน เพราะว่าถ้าออกตัวเนี่ยแทงสูงนะครับ ก็จะชนะไปนะครับ ผมก็จะได้คืนมา ทีนี้พี่จัมโบ้ก็ขอเข้าทีเด็ดเลยก็แล้วกันก่อนเข้าทีเด็ดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้พี่จัมโบ้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปในครั้งต่อๆไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่จัมโบ้ด้วยครับ คู่ที่พี่จัมโบ้หยิบมาเป็นคู่ทีเด็ดคืนนี้นะครับ แล้วเอามาวิเคราะห์กันจะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ซึ่งจะเป็นคู่ระหว่างไลป์ซิกพบกับลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งราคาแฮนดี้แคปนั้นที่เปิดมาล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวพี่จัมโบ้เปิดให้ดูนะครับว่าแฮนดี้แคปที่เปิดมาล่วงหน้านั้น เขาให้ราคามายังไงนะครับผมซึ่งเขาเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อครับ ราคาแฮนดี้แคปที่เปิดมาล่วงหน้านั้น ราคาปปหรือเสมอควบครึ่งนะครับ ถ้าอยู่ต่อเนี่ยจะเสียน้ำ นะครับผม จุด98นะครับผม ทีนี้ เราก็แต่พอมาเป็นราคาปัจจุบันนั้นตอนนี้เนี่ยไหลมาอยู่ ขออภัยครับ ถ้าอยู่ต่อเนี่ยจะเสียน้ำอยู่ 0.92 ครับ คือตรงนี้ครับ แล้วถ้าใครอยู่รองนะครับผมก็จะเสียน้ำอยู่ 0.98 นะครับผมแต่ราคาปัจจุบันนั้นแฮนดิแคปยังเหมือนเดิมคือราคาเสมอควบครึ่งครับ แต่ถ้าอยู่ต่อนะครับผมจะได้น้ำ เต็มนะครับ ไม่ใช่เต็มด้วยโอเวอร์ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็เป็น 1.04 ถ้าอยู่รองจะเสียน้ำถึง 0.89 ครับ ทีนี้เราเข้ามาดูที่ หน้า ราคาของเว็บกันดีกว่าครับ ซึ่งจะเป็นเว็บของ i99bet นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ของพี่จัมโบ้เอด้วย ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ ต้องการเว็บดีๆ เว็บที่เสถียรแล้วก็การเงินมั่นคงฝากถอนเร็วเนี่ย ก็เว็บ i99bet เนี่ยแหละครับผมแล้วเว็บนี้นี่ ดีตรงที่ว่าฝากไม่รับโบนัสเนี่ยไม่ต้องทำ turn ใดๆครับ สามารถถอนได้เลย เดิมพันเล่นไปเท่าไหร่เนี่ยได้เสียปั๊บถอนได้เลยครับผมก่อนที่เราจะมาดู ราคาแฮนดิแคปกันนะครับ อัตราต่อรองกันที่หน้าเว็บพี่จัมโบ้ก็จะพาเข้าไปดูที่ สถิติทั้งของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับผมซึ่งที่พี่จัมโบ้เนี่ยที่ดูเนี่ยก็จะดูอยู่ในหน้าเว็บของ i99bet เลยครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับผมที่จัมโบ้ขีดแล้ววงเอาไว้นะครับผมทีนี้เราเข้าไปดูกันเลยครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่ง เขาก็จะแจ้งว่าด้านหน้านี้จะเป็นไลป์ซิกครับ ด้านหลังก็คือลิเวอร์พูลซึ่ง เขาเปิดมาเนี่ย ไลป์ซิกนี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะ นะครับ 31%ส่วนลิเวอร์พูลนั้นถึง 42%ในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกที่ เตะกันมานะครับผมแล้วมีเปอร์เซ็นต์เสมอ 27% ครับ คือตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราก็มาดู ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีม 7 นัดหลังสุดกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมซึ่ง 7 นัดหลังสุดนั้น ไลป์ซิกนั้นชนะ 4 ครับเสมอ 1 แล้วแพ้ไป 1 ครับส่วนลิเวอร์พูลนั้นแพ้ไปถึง 5 ชนะแค่ 2 ครับซึ่ง 4 นัดหลังสุดไลป์ซิกชนะมาตลอด ส่วนลิเวอร์พูลนั้นแพ้ไป 3 ครับแล้วก็ชนะ 1 แล้วก็มาดูฟอร์มการเล่น 6 นัดหลังสุดกันนะครับผม ใน ตรงนี้เนี่ยไลป์ซิกนั้น เท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับนี่ครับไลป์ซิกนั้นแข่งไปทั้งหมด 6 นัดนะครับ 6 นัดหลังเนี่ย ไลป์ซิกนั้น ชนะทั้ง 6 นัดครับ 6 นัดเลยนะครับผมส่วนลิเวอร์พูลนั้น นี่ครับ ชนะไปแค่ ชนะ 2 ครับ แล้วแพ้ไปถึง 4 ครับผมซึ่งตรงนี้ฟอร์มของลิเวอร์พูลช่วงหลังเนี่ยแย่มากและนัดล่าสุดเนี่ยพี่จัมโบ้ก็ได้ดูที่เขาไปพบแมนซิตี้นั้น แย่มากครับ ไปไม่ใช่แมนซิตี้ครับขออภัยครับไปเจอเลสเตอร์ครับแพ้ไปถึง3-1ไปเยือนเลสเตอร์มาซึ่ง นัดนั้นเนี่ยกองหลังเนี่ยโอ้ยสู้แนวบุกของเลสเตอร์ไม่ได้เลยครับผมซึ่งโดนเลสเตอร์เนี่ยพอยิงนำแล้วก็เจอเลสเตอร์ไล่ถลุงเลยครับผมหลังจากนั้นก็จบเกมครับทีนี้เรามาดูอัตราหน้าเว็บกันนะครับผมอัตราต่อรองหน้าเว็บซึ่งตอนนี้เนี่ยอัตราต่อรองหน้าเว็บเนี่ยราคาเขาจะให้อยู่ที่ปปครับหรือเสมอควบครึ่งนะครับผมถ้าใครอยู่ ต่อลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้น้ำอยู่ถึง 0.97 แต่ถ้าอยู่รอง ไลป์ซิกเนี่ยจะเสียน้ำครับอยู่ที่ 0.91 ครับนี่ครับผมตรงนี้ แล้วมันแปลกตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยราคาต่อรองเนี่ย เสมอควบครึ่งเนี่ยนะครับมีถึง2ตัวด้วยกันครับคือจะเป็นตัวนี้ครับ คือ จะให้ราคาเสมอควบครึ่งทั้ง2ฝั่งเลย ซึ่งถ้าเป็นอัตรา ต่อรองเสมอควบครึ่งที่ไลป์ซิกนั้น ถ้าเป็นไลป์ซิกต่อจะได้น้ำอยู่ 0.61 ครับแต่ถ้าอยู่รองลิเวอร์พูลจะเสียน้ำอยู่ 0.55 ซึ่งวันนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้พี่จัมโบ้มองว่า โต๊ะมองว่าเกมเนี่ยออกมาได้ทุกหน้าครับ ทั้งชนะเสมอแล้วก็แพ้คือบอลมันสูสีกันมากแต่พี่จัมโบ้มาดูจากฟอร์มการเล่นนะครับ ดูจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเนี่ยไลป์ซิกนัดล่าสุดก็ไปถลุงเข้ามาส่วนลิเวอร์พูลนั้น ไปแพ้เลสเตอร์มาซึ่งแนวรับตอนนี้ปั่นป่วนมากครับ แล้วกองหน้าก็ทำประตูไม่ค่อยได้ของลิเวอร์พูลแต่ไลป์ซิกเนี่ยเกมบุกเนี่ยน่ากลัวมาก พี่จัมโบ้จึงมองว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเป็นค่าน้ำลักษณะอย่างนี้นะครับผมพี่จัมโบ้ มองว่าพี่จัมโบ้ขอยิ่งลำแสงเลยก็แล้วกันครับให้อยู่ต่อ ที่ไลป์ซิกครับ อยู่รองครับอยู่รองไลป์ซิกที่ราคาเสมอควบครึ่งครับอยู่รองครับคือตรงนี้นะครับที่เสมอควบครึ่งครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่รองจะได้อาจจะเสียน้ำอยู่ 0.91 ครับคือตรงนี้นะครับผมพี่จัมโบ้ก็ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ความบทวิเคราะห์ตัวนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เท่านั้นนะครับผม อาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจใครก็ต้องขออภัยด้วยสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเรามาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันครับเพื่อที่จะ ช่วยในการตัดสินใจนะครับแต่พี่จัมโบ้ก็ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี้ยที่พี่จัมโบ้ดูมามันเป็นราคาที่เปิดมาล่วงหน้านานมากนะครับผม ก่อนเตะ ก็ประมาณ10กว่าชั่วโมงซึ่งถ้าจะให้เราตัดสินใจกันจริงๆเนี่ย พี่จัมโบ้แนะนำเลยครับให้ดูราคาก่อนเตะนะครับผมสักก่อนประมาณ2ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าราคาพวกนี้มันจะไหลขึ้นไหลลงตลอดแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ดูว่าทีมไหนจะมานะครับผมพี่จัมโบ้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับที่พี่จัมโบ้ดูแลอยู่นะครับซึ่งกลุ่มนี้พี่จัมโบ้บอกเลยว่า มี เซียนถึง3ท่านที่คอย ให้การบริการอยู่นะครับผมให้ทีเด็ดอยู่ข้างในคือ1เนี่ยป๋าโจซิงจิตครับ2คือป๋าจอมบอลเต็งและ3ก็คือพี่จัมโบ้ซึ่งจะช่วยกันตอบคอมเมนต์และให้ทีเด็ดกันอยู่ข้างในสามารถถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับผมโดยเข้าไปที่ไลน์นะครับแล้วพิมพ์คำว่า @vr688 ครับ @vr688 นะครับผม และตรงนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจเว็บ i99bet นะครับผมเป็นเว็บที่เสถียรและการเงินมั่นคงก็สามารถเข้าไปสอบถามได้เลยครับผมที่ Line @vr688 ครับเว็บนี้ถ้าฝากไม่รับโบนัสนะครับไม่รับโบนัสใดๆนะครับผมไม่ต้องทำเทิร์นครับสามารถถอนได้เลยแล้วเข้าไปแล้วถ้าสมัครแล้วก็อย่าลืมแจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้นะครับผม พี่จัมโบ้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในคลิปหน้านะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ